ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ ครับ มีแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาวด้วยพี่น้อง มีต้มจืดด้วยครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันนะครับ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆครับพี่น้อง อยู่หน้าร้านที่นอนแพรวพราวนี่นะครับพี่น้อง อยู่แค่หน้าร้านที่นอนแพรวพราวนี่นะครับ พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ มีสายป่วนมากวนนะครับพี่น้อง เห็นบ่แวบๆ ถ่ายสายป่วนมาก่อน น่ารักจังเลย สายป่วนครับ ก็ เอ้ย มื้อนี้โกโก้มาเฝ้าร้านนำครับมื้อนี้ พี่แพรพี่พาวเปิดเทอมแล้ว เอาน้องมากินข้าวต่อครับ พี่น้องหน้าตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง เอ้ย หน้าตาน่าอร่อยจังเลย เสียงดังจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ อยู่หน้าร้านนะครับ แซ่บๆ แซ่บๆ ก็ฝากพี่น้องที่มาติดตามช่องนี้ครับพี่น้อง เบิ่งช่องนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันครับ ช่องพ่อน้องแพรว พ่อน้องพาวเด้อพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดทั้งเรีล เฮ็ดทั้งติ๊กต็อกครับ มือถือเครื่องเดียวเอาบ่ไหวพี่น้อง โอ้โห ตอบคอมเมนต์บ่หวาดบ่ไหวครับ ผมยังตอบยังบ่เบิดอยู่คอมเมนต์ก็ได้ <laughs> นอน 5 ทุ่มเที่ยงคืนทุกมื้อครับพี่น้อง โอ้โห บ่ไหวครับ ร่างกายอ่อนเพลียหมดเลยพี่น้อง 6 โมงเช้าก็ต้องตื่นนะครับ เพราะว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนนะครับพี่น้อง บ่แม่น 6 โมงเช้า ตี 5 กว่าๆก็ต้องตื่นนะครับ โอ้ ล้า ช่วงนี้ผมล้ามากเลย 3-4 โมงเช้านี่ก็ โอ้โห ไปแทบบ่เป็นเลยครับพี่น้อง จะหลับอย่างเดียวครับ เด้อพี่น้องเด้อครับ มากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆ ก็ฝากพี่น้องที่ตามทั้งสองช่องนะครับพี่น้องเด้อครับ ช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับการกินอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับ เฮ็ดแยกกัน มือถือเครื่องเดียวเอาบ่อยู่ เอาบ่ไหวแล้ว <laughs> คือต้องแยกครับพี่น้อง แยกช่อง นี่ครับ ท่านเขามากินข้าวนำกันนะพี่น้อง อาหารก็จะแซ่บขนาดครับนี่ อันนี้แกงอันนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้องครับ ซื้อเลยครับพี่น้องเด้อ ตรงข้ามบ้านกันนี่ครับ บ้านไอ้ชาญนี่แหละครับพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ฝากพี่น้องที่เดินทางสัญจรไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยพี่น้อง โอ้ อาทิตย์ที่แล้วนี่เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับ แต่ว่าผมซอยอยู่สองครั้งพี่น้อง สองครั้งสามชีวิตครับ มอเตอร์ไซค์ ครั้งแรกมอเตอร์ไซค์ชนกัน มอเตอร์ไซค์ชนกับกระบะท้ายกระบะนะพี่น้อง อยู่หน้าโรงเรียนทุ่งทรายวิทยานี่ครับ ไปซอยเขาแบบชนปุ๊บ รถล้มลงมา ไอ้สลบเลยครับนี่ ไปบีบไปคั้นไปเอิ้นเขาจนเขาฟื้นขึ้นมาครับ ล่าสุดก็วันอาทิตย์นี่พี่น้อง ลาวเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ลาววูบครับ ขับรถมา ขับมอเตอร์ไซค์มาดีๆพี่น้อง วูบแล้วชนไอ้ป้ายข้างทางครับ อยู่ตรงข้าม อยู่บ้านเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยครับ ชนปุ๊บเนี่ยเราสลบไปเด้ ผมไปบีบมือไปบีบแขนครับ ไปเรียกเราเราค่อยตื่นมาโอ้โหลิ้นจุกปากตาเหลือกมือเก่งนะครับนี่ ใครอยู่เราขึ้นมา ผมสั่นหมดเลยครับพี่น้องโอ้ย สองเหตุการณ์นี่แต่ต่อหน้าต่อตาเลยครับนี่ แต่กระซอยได้สามชีวิตเลยพี่น้อง สามชีวิตนี่สลบ รถประสบอุบัติเหตุนี่สลบไปเลยเลยพี่น้อง ผมไปบีบมือผมไปจับแขนครับผมไปเรียกจนเขาขึ้นจนเขามีสติขึ้นมาครับ บ่สั่นก็บ่รู้สิไปจั่งไสเนาะพี่น้องเนาะ อุบัติเหตุเกิดต่อหน้าต่อตาเลยครับ ก็ถือว่าทำความดีไปนะพี่น้องก็ไปใดมาไหนก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อครับขับรถช้าๆเด้อครับ ขับรถเร็วนี่บ่เป็นผลดีเลยครับพี่น้อง ครับเอาเว้าเล่นกับเขาต่อ <coughs> โอ้ยไอพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยครับ โอ้ยลืมกินน้ำก่อนหิวน้ำแล้ว <coughs> เอ้า เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินน้ำจักหน่อยกันนะครับ อันไหนก็บ่ได้เทใส่ <coughs> เอ้า พี่น้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อครับแหบคอแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับฝากช่องทั้งสองช่องนะพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ <coughs>